ใครมี ห้า องค์นี้ผมยินดีรับเช่าหลักแสนบาท มาที่องค์ที่ หนึ่ง พระของขวัญปากน้ำรุ่นที่ หนึ่ง สภาพแบบในรูปตามนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่าที่ หนึ่งแสนบาทขึ้นไป ในสภาพสวยๆผมยินดีรับเช่าหลายๆแสนบาท มาที่องค์ที่สองนะครับเป็นหลวงพ่อแดงแม่ทัพเนื้อทองคำปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง แบบในรูปเป็นบล็อกมีดาว ถ้าเป็นบล็อกไร้ดาวนะครับผมยินดีรับเช่าที่ ห้าแสนบาทขึ้นไปบล็อกมีดาวผมรับเช่าที่ สามแสนบาทขึ้นไปครับมาที่องค์ที่สามนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค องค์ที่เห็นในรูปเป็นพิมพ์ไก่ฟ้านะครับหรือในวงการเราเรียกว่าไก่ห่างสี่เส้นใครมีแบบนี้ผมรับเช่าที่ หนึ่งแสนบาทขึ้นไปนะครับองค์ที่สี่หลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกนะครับวัดสะพานสูงนะครับปี สองสี่เก้าเก้า ตรงก้นจะมีต่อคำว่าเอี่ยมใครมีแบบนี้นะรับเงินแสนกับผมได้เลยนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับองค์สุดท้ายปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับใครมีสวยๆนะผมรับเช่าที่